สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ หลังจากที่เสร็จสิ้นจากงานแต่งงานของหลานชายนะคะ น้องนะโมลูกแม่สวยเนาะเราก็เป็นญาติกันแล้วก็ไปช่วยงานกันเนาะบางครั้งช่วงมีงานหรือไปไหนวรดาก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะคะเพราะคนเดียวขายคนเดียวจัดคนเดียวนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านหวังว่าท่านคงจะเข้าใจ แต่ถ้าท่านอยากได้สินค้าอันไหนท่านแคปมาส่งมานะคะ บางครั้งบางทีสินค้าเราขายหน้าร้านก่อนก็หมดนะคะ แต่วรดาจะถ่ายรูปให้ท่านดูนะคะ ให้ท่านเลือกใหม่ได้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้พร้อมแล้วนะคะ ที่ท่านจะดูสินค้าหรือท่านอยากได้อะไรนะคะวรดายังจัดโปรย้อนวันวาเลนไทน์อยู่นะคะ ในเดือนแห่งความรักนะคะ วันนี้ผ่านไปแล้ววรดาก็จัดโปรเสื้อนะคะ เสื้อสำเร็จรูปแต่ในคลิปนี้วรดาก็จะมาจัดโปร เป็น ผ้าคลุมไหล่กับผ้าซิ่นนะคะ แต่ในตัวนี้วรดาขอยกให้ท่านก่อนนะผ้าคลุมไหล่อันนี้สวยงามมากปกติวรดาขายอ่าเจ็ดร้อยเก้าร้อยนะคะเต็มที่ก็อยู่ห้าเก้าเก้านะคะ แต่วันนี้วันจัดโปรไปเลยนะคะห้าร้อยห้าสิบหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักเลยนะคะ มีพื้นเดียวนะคะลายนี้ห้าร้อยห้าสิบวรดาไม่ได้กำไรนะคะ ผ้าหนาผ้าแน่นเนื้อดี รับรองผ้าไม่ตกค้างนะคะ ถ้าท่านใดสนใจอยากได้ผืนนี้รับไปเลยนะคะ มีผืนเดียวนะคะ ชิวๆสวยๆน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ห้าร้อยห้าสิบบาท อันนี้วรดาไม่ยก number นะคะ ถ้าท่านบอกว่าท่านต้องการผืนในตัวที่วรดาคุมก็ทักมาเลยนะคะ ท่านทักมาเลยนะคะ อยู่ที่ตัววรดาตัวนี้นะคะห้าร้อยห้าสิบท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ลายงามท่านดูลายนะคะ สวยงามนะคะ บางกลุ่มบางที่ท่านไม่ขายนะคะ จ้า บางกลุ่มบางที่ท่านไม่ขายนะคะ ราคานี้เพราะสินค้าของเราจัดโปรให้เลยนะคะห้าร้อยห้าสิบบาท เดี๋ยววรดาจะมายกนะคะ มายกผ้าสี่ตะกอผ้าซิ่นนะคะ ผ้าซิ่นสี่ตะกอเป็นชุด และไม่เป็นชุดมาค่ะเขาให้ท่านนะคะ ยกเลยนะคะ เพื่อเป็นการรวดเร็วนะคะ ผ้าซิ่นตัวนี้นะคะ ปกติผ้าซิ่นอันนี้ขายชุด หนึ่งพันหกร้อย นะคะ แต่วันนี้เราอยากจัดโปรให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ผ้าซิ่นอันนี้เป็นชุดหนึ่งคูณสี่เมตร เราจัดโปรราคาหน้าไลฟ์เลยนะคะ ชุดนี้พันสามนะคะ มีผ้าลายสองเมตร ผ้าสีสองเมตรนะคะ สีครามเข้มแท้แน่นอน ผ้าครามแท้สกลนคร ท่านดูนะคะนี่ค่ะ พื้นสีงามมากนะคะ เราจัดโปรนะคะ ช่วงนี้ย้อนหลังวันเวลาชุดนี้พันสามนะคะ ผ้าเนื้อดีเนื้อแน่นรับรองนะคะ ท่านเอาไปใช้ท่านเอาไปตัดท่านจะไม่ผิดหวังนะคะ ผ้าสวยนะคะ number หนึ่งผ่านไปแล้วนะคะ ที่ยกไปคือ number หนึ่งนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ number หนึ่งที่วรดายกไปแล้วนะคะ number หนึ่งต่อไปเป็น number สองนะคะ number สองนี่เป็นสีเทานะคะ สวยค่ะ สีเทาหายากค่ะ สีเทาตัวนี้ก็หายากรับรองเลยนะคะ สีเทาตัวนี้หายากวรดาก็จัดโปรเหมือนกันนะคะ หนึ่งพันสามร้อย นะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขายสินค้าของเรามีแท้แน่นอน สินค้าเราพร้อมขายให้ท่านนะคะ หนึ่งพันสามร้อย นะคะ จัดโปรสุดๆเลย ผ้าตัวนี้เนื้อนิ่มมาก เนื้ออ่อนละเอียดนะคะ สีเทาตัวนี้จะอ่อนกว่าสีครามนะคะ จะอ่อนกว่าสีครามเพราะเป็นฟืมเล็กนะคะ ฟืมหัวเล็กนะคะ เป็นผ้าเส้นเล็กนะคะ เรียกว่าฟืมยี่สิบห้านะคะ ฟืมเล็กนะคะ แม่กี่ทอบอกว่าฟืมเส้นเล็กนะคะ ตัวนี้นะคะ จัดโปรเหมือนกัน หนึ่งพันสามร้อย บาท จากราคาเต็ม พันเก้าร้อย พันหก นะคะ จัดโปร หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจมาเลยนะคะ นัมเบอร์สองนะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ จัดโปรให้เลยนะคะ ก็มาอีกนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอ่าสีนี้เหมือนกันนะคะ สีนี้นะคะนี่ค่ะ สวย จัดโปรให้ท่านเลยนะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาท หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ สวยค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ สวย อันนี้ number สามนะคะ เป็นผ้าคามแท้ของสกลนครแน่นอนนะคะ จัดโปรสุดๆเลยนะคะ จัดโปรสุดๆเลยนะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ จัดโปรผ้าคามยาวสี่เมตร สีสองเมตร ลายสองเมตรนะคะ วันนี้เราจัดโปรให้ท่านเลย หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ แล้วเรามาต่อมามีชุดนี้ชุดเดียวนะคะ ลายนกยุงนี่จะหายากมากเลยนะคะ ช่วงนี้ลายนกยุงทอไม่ทัน จริงๆคุณเมฆอ่ามาหาเยอะนะคะ อยากได้เดี่ยว แต่วรดาไม่ตัดออกให้นะคะ เพราะเราจะขายเป็นชุดนะคะ ชุดนี้ราคาเต็มพันเก้านะคะ เราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ ลายนกยุงตัวนี้นะคะพันห้าจัดโปรให้เลยนะคะพันห้านะคะ เพราะปกติชุดนี้ต้องขายอยู่พันหกวรดาถึงจะได้กำไรหนึ่งร้อยบาท แต่ตัวนี้เราจัดโปรราคาต้นทุนนะคะ ชุดนี้พันห้านะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ลายนกยุงสวยค่ะ รับรองเลยนะคะ ลายนกยุงพิเศษเลยนะคะ number สี่จัดโปรให้ท่านนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ มีชุดเดียวหมดแล้วหมดเลยนะคะ หากท่านใดเข้ามาไม่ทันท่านก็จะได้ชุดใหม่นะคะ แต่ชุดใหม่รับรองไม่ใช่ลายนกยุงนะคะเพราะสินค้าของเราแต่ละลายไม่ซ้ำกันนะคะ โอเคนะคะ ลายนกยุงวรดาจัดโปรพันห้าเท่านั้นนะคะ ผ้าชุดหมดไปแล้วนะคะ เพราะสินค้ายังไม่เข้าเนาะแต่วันนี้เราก็จะมายกให้ท่านผ้าเดี่ยวเหมือนกันนะคะ จัดโปรเหมือนเคยนะคะ อันนี้ลายลายสเก็ตคำลายต้นตำรับลายเอกลักษณ์ลายคามแท้นะคะปกจริงๆผ้าตัวนี้ต้องขายผืนละเก้าร้อยแต่ว่าราคาจัดโปรท่านเจ็ดร้อยบาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะเจ็ดร้อยบาทลายสเก็ตคำตัดเสื้อผู้ชายก็ได้ ตัดผ้าซิ่นก็สวย ตัดเสื้อคลุมก็น่ารักนะคะ อันนี้เราจัดโปรให้ท่านสุดๆเลยนะคะเจ็ดร้อยบาทนะคะ หากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะเจ็ดร้อยบาทชิวๆนะคะ สวยค่ะรับรอง แล้วเราก็มาลายนี้อีกนะคะ ลาย เอส นะคะ เอส ครึ่งท่อนนะคะ ปกติ เอส ครึ่งท่อนไม่ได้หรอกค่ะ ราคานี้จะเป็นผืนละเก้าร้อยแต่วรดาจัดโปรเจ็ดร้อยบาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ จัดโปรสุดๆนะคะ ผืนละเจ็ดร้อยบาท อันนี้ number หกนะคะหกแท้แน่นอนนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ อันนี้เรียกว่าครึ่งท่อนนะคะลายเอสครึ่งท่อนจัดโปรให้ท่านเพียงเจ็ดร้อยบาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักทักเข้ามาเลยเนาะทักเข้ามาเลยวันนี้มีแท้แน่นอนพร้อมจัดส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ขอให้ท่านเอาเบอร์โทรและที่อยู่ให้ชัดเจนรับรองสินค้าถึงหน้าบ้านท่านปริ้งเลยนะคะ แล้วก็มาอีกผืนนี้นะคะลายหมี่ใหญ่จริงๆหมี่ใหญ่ก็ขายไม่ได้อยู่แล้วราคาผืนละเจ็ดร้อยแต่เราก็ยังจัดโปรให้ท่านเจ็ดร้อยบาทนะคะ สวยนะคะ ท่านดูลายดีๆนะคะ ดูลายงามมากนะคะ ยกช่อยกดอกนะคะสี่ตะกอนะคะ ตัวนี้สี่ตะกองามค่ะ งามสุดๆเลยนะคะ number เจ็ด เจ็ดร้อยบาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ มีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนนะคะ คุณแม่แม่ขาบางทีท่านไม่อยากได้เป็นชุดท่านก็เอาพื้นเดียวนะคะ อย่างนี้ก็สวย ท่านเอาไปตัดผ้าซิ่นแล้วก็ซื้อซื้อคามเข้มก็ได้ ซื้อคามอ่อนแบบนี้ก็ได้ ท่านไม่จำเป็นต้องเอาสีเดียวกัน ท่านเอาสีครีมก็ได้ไปตัดใส่นะคะ ผ้าของเราถ้าเรียกว่าสามกษัตริย์ เราสามารถ adapt ใส่กันได้หลายอย่างนะคะ adapt adapt ใส่กันนะคะ บางทีอ่ะบางทีคุณแม่บอกคนบางคนมาบอกว่าโอ้สีครามไม่เหมือนกันใส่แล้วอายคนไม่ใช่นะคะ ท่านต้องคิดใหม่นะคะ คิดแบบเด็กรุ่นใหม่นะคะ เพราะว่าเนี่ยเห็นไหมคะ สีเนี่ยสามกษัตริย์เราต้องหาสีมาใส่ให้ได้สามสี สีครามอ่อน สีครีมงาช้าง สีครามเข้มได้หมดนะคะ หรือครามออกเทาก็ได้นะคะ เพราะว่าคุณแม่บางทีท่านไม่สบายใจที่ท่านใส่ท่านกลัวคนบอกว่าโอ๊ยบ้านนอกเนาะใส่ไม่เหมือนกันไม่ใช่ค่ะ อันนี้คือคนทันสมัยนะคะ ที่ใส่เสื้อผ้าผสมผสานนะคะ เขาเรียกว่าคนยุคใหม่นะคะ ใส่เสื้อผ้าผสมผสาน อันนี้ก็โอเคเห็นไหมคะ ลายบันไดสวรรค์นะคะ อันนี้เรียกว่าสองตะกอ ลายบันไดสวรรค์นี่หายากสวยมากนะคะ เราก็จัดโปรให้ท่านเจ็ดร้อยบาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะเจ็ดร้อยบาทจัดโปรสุดๆให้ท่านเลยนะคะ อันนี้มีหัวปุกปุยด้วยนะคะ งามน่ารักนะคะ ใส่สบายนะคะ number แปดนะคะแปดนะคะเจ็ดร้อยบาทจากพื้นละเก้าร้อยเราขายจัดโปรเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ขายสุดๆไปเลยนะคะ ส่งให้ท่านถึงหน้าบ้าน ค่าส่งทั่วไทยนะคะ ทั่วไทยรอบละห้าสิบบาทเท่านั้น หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ทั่วไทยนะคะ ทั่วไทยห้าสิบบาทต่อรอบนะคะ แล้วมาผืนนี้อีกนะคะ ผืนนี้ก็สวยนะคะ อันนี้ยิ่งงามนะคะ อันนี้ก็เป็น นะคะ ผ้าซิ่นมีรองนะคะ ตัวนี้ผืนนี้ก็จัดโปรเหมือนกันนะคะเจ็ดร้อยบาทนะคะ ผ้าซิ่นมีรองเนาะนี่ค่ะ ผ้าซิ่นมีรองปกติตัวนี้ต้องขายผืนละเก้าร้อยบาทเห็นไหมคะลายสามกษัตริย์สวย ยิ่งเป็นหมีรองนี่ยิ่งราคาค่าทอแพง แต่เราก็ขอจัดโปรเท่ากันนะคะ เพียงเจ็ดร้อยบาทนะคะ วันนี้สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ number เก้า number เก้าสินค้าของเราตรงปกแน่นอน ท่านไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าท่านจะไม่ได้สินค้าตรงปกตรงแน่นอน เพราะเราจัดโปรให้ท่านสุดๆๆๆไปเลยนะคะ สวยนะคะ เจ็ดร้อยบาทนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะเจ็ดร้อยบาทนะคะ สนใจทักมาเลยนะคะ อันนี้อีกนะคะ อันนี้อีกผืนหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็น อ่า สองตะกอนะคะ เนื้อแน่นนะคะนี่ค่ะ ลายพี่กุลนะคะ ลายดอกพี่กุลหรือลายผีเสื้อเล็กท่านดูนะคะนี่ จะออกเป็นลายดอกพี่กุลนิดๆหรือลายผีเสื้อนิดๆนะคะ เราก็จัดโปรให้ท่านเพียง เจ็ดร้อยบาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะเจ็ดร้อยบาทนะคะ สุดๆไปเลยสวยสุดๆไปเลยนะคะเจ็ดร้อยบาทวันนี้เรามีแท้แน่นอนเรามีสินค้าให้ท่านซื้อสินค้าให้ท่านชอบตรงหน้าไลฟ์ของเราแน่นอนเลยนะคะ วันนี้เราจัดโปรช่วงย้อนหลังวันวาเลนไทน์นะคะ เราจัดสุดๆนะคะวรดาก็ขออภัยสองวันสามวันไม่ได้ลงคลิปเท่าไหร่เพราะว่าติดงานแต่งงานของหลานชายเนาะเราก็ช่วยกันเนาะเดินทางไปบ้านไผ่เมืองพลก็เดินทางไปด้วยกันเนาะพอมาบ้านเราก็มาจัดงานอีกญาติพี่น้องก็มาตุ้มโฮมอยู่บ้านเนาะเราก็ต้องต้อนรับพี่น้องด้วยนะคะ บางคนก็อยู่บ้านบางคนก็ไปเข้าโรงแรมเนาะคะเพราะว่ามันมีที่พักหลายที่แล้วแต่ท่านสะดวกนะคะ หากท่านใดสะดวกเข้าโรงแรมก็ไปท่านใดสะดวกบ้านญาติก็ไปนะคะพอมามาหลายทางทางอุดรก็มีทางจังหวัดหนองบัวลำพูก็มีทางจังหวัดกาฬสินธุ์ก็มีนะคะเพราะวรดาจะเป็นอ่าคนที่แบบว่าญาติพี่น้องเยอะนะคะ มีงานอะไรก็มารวบรวมกันนะคะ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนาะในคลิปนี้เราก็มีสินค้าดีๆ มานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ สินค้ามาตรฐานสินค้าอยู่ดีมีแฮงสินค้าไม่ตกเกรดนะคะ อย่างนี้วรดาก็จัดโปรเลยนะคะห้าร้อยห้าสิบหากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ สีหวานสีงามสีนุ่มละมุนนะคะ ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุน ทุกๆ ครั้งที่ท่านเข้ามาท่านดูสินค้าดีๆ และให้ดู อี พี เป็นหลัก อี พี ตอนนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าแล้ว อี พี นะคะ แต่ท่านดู number ก็อีกส่วนหนึ่งท่านฟังราคา แต่ละคลิปวรดาจะลงราคาไม่เหมือนกัน บางที่ก็ราคาที่เราขึ้นมาแล้วแล้วก็ลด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 ลงมานะคะ รับรองวรดาจัดให้ท่าน รับรองวรดาก็ให้กำไรท่านอยู่แล้วนะคะ ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตา ขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะคะ ทุกๆท่านขอให้ดูแลสุขภาพค่ะ ขอบคุณค่ะ